นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ กายเยนะสังวโรสาธุ สาธุวาจายะสังวโร มนัสสาสังวโรสาธุ สาธุสัพพัทธสังวโร ติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ปรารภในงานบำเพ็ญกุศลศพ ของคุณพ่ออุบลอุ่มโพผู้วายชน ในวันนี้ท่านเจ้าภาพ ซึ่งมีคุณโยมแม่รัตดาอุ่มโพ พร้อมด้วยลูกชายลูกสาวเขยสะใภ้ ญาติญาติและท่านสาธุชนทุกท่าน ได้มาพร้อมกันณศาลาสมบูรณ์ศิลป์แห่งนี้ เพื่อเป็นการบำเพ็ญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณโยมพ่ออุบล อุ่มโพในค่ำคืนสุดท้าย ในค่ำคืนนี้วัดตากฟ้าซึ่งเป็นประเพณี ได้จัดให้มีการแสดงพระสัทธรรมเทศนา ก่อนวันเผาคือในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากว่า เป็นความฉลาดของพระ เพราะว่าเวลาเทศบ่ายโมงโยมไม่เคยมาฟังพระเทศเลย โยมก็จะเข้างานสามโมง ฉะนั้นโยมก็ได้แค่มาร่วมงานแต่โยมไม่เคยได้ปัญญา วัดก็เลยปริวัติใหม่ว่า คืนสุดท้ายต้องมีเทศหนึ่งคืน ไม่ติดกันเทศก็ได้แต่พระต้องขอเทศ เพื่อสร้าง ประโยชน์ทางปัญญาให้กับท่านสาธุชน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณโยมพ่ออุบลอุ่มโพนั้น ในวันพรุ่งนี้คุณพ่ออุบล ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ นับว่าเป็นบุญของคุณพ่อ ผู้ที่ลาจากโลกนี้ไป จากประวัติของคุณพ่ออุบลอาตมาได้ดูแล้ว คุณพ่อเป็นคนจังหวัดชัยนาท จบ การศึกษาแค่ชั้นปีที่สี่ แต่ท่านทั้งหลาย ด้วยความดีของคุณพ่อ เพราะคุณพ่อเป็นบุคคลที่รับผิดชอบครอบครัว ในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์กับคุณโยมแม่รัตดาอุ่มโพ ในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่ จึงทำหน้าที่ความเป็นพ่อเป็นแม่อย่างดี ส่งเสียลูกทั้งห้าคน คือคุณสมนึก นางสาวจันทิพย์ นางสาวบัณฑิตา นางสาวพรพิมล นางสาวตุลยดาอุ่มโพ ทั้งห้าคน ให้ประกอบสัมมาชีพอย่างถูกต้อง และหนึ่งในนั้น คือนางสาวจันทิพย์อุ่มโพ ซึ่งรับราชการตำแหน่งนักวิชาการที่ดินชำนาญการ จึงเป็นที่ไปที่มาให้คุณพ่ออุบล ได้รับพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ ในเบื้องแรกต้องขออนุโมทนาชื่นชมนางสาวจันทิพย์อุ่มโพ ที่ได้มีจิตประสงค์เพื่อจะแสดงถึงปฏิสการะบูชา บูชาพระคุณของคุณพ่ออุบลผู้ได้เลี้ยงดูมา ในฐานะที่คุณโยมจันทิพย์รับราชการ จึงมีศักดิ์และมีสิทธิ์ที่จะขอพระราชทานเพลิงศพให้กับบุพการีของตนได้ ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ความดีที่ปรากฏนี้จะบอกให้เห็นว่า ส่วนตัวคุณพ่ออุบลไม่สามารถจะรับพระราชทานได้ เพราะคุณพ่อไม่ได้เป็นอะไรเป็นพ่อของลูกที่ดี ในการเป็นพ่อของลูกที่ดีนี่แหละจึงทำให้พ่อมีความดีได้ ในส่วนนี้ลูกๆทั้งหมดมีความประสงค์ที่จะยกย่องพระคุณคุณพ่อจึงได้ขอพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ นับว่าเป็นบุญของคุณพ่อ ท่านสาธุชนทุกท่าน การจัดงานศพ ประดับประดาอย่างสวยงาม ดังที่เห็นได้ว่าดอกไม้หน้าโลงศพ ลูกก็จัดให้อย่างดียิ่ง เพื่อเป็นการบูชาพระคุณคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย ฉะนั้นความดีท่านทั้งหลาย เราจะทำความดีให้ใคร คนคนนั้นต้องมีความสำคัญกับชีวิตของเรา พ่อและแม่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญสำหรับชีวิตของลูก ลูกจึงต้องตอบแทนพระคุณของท่านเป็นอย่างดียิ่ง ฉะนั้นความดีของพ่ออุบล ในฐานะที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา อุปสมบทเป็นพระที่วัดตากฟ้าพระอารามหลวงแห่งนี้ในสมัยหลวงพ่อสุรินทร์ หลังจากนั้น ลาสิกขาแล้วก็ได้แต่งงานกับโยมแม่รัตดา ประกอบสัมมาชีพเป็นบุคคลที่ดี การเป็นบุคคลที่ดีนั้นจึงจะเห็นได้ว่างานศพของโยมพ่ออุบลทุกคืน อาตมาได้แค่มองแต่ไม่ได้มาโยม ติดแต่ภาระงานทุกวันเลยนะเมื่อคืนก็ไม่อยู่ คืนนี้จะเลี่ยงเทศก็ไม่กล้าเลี่ยงพ่อแม่รัตดาบอกว่าท่านเจ้าคุณขอเทศให้หน่อยเถอะเพราะพรุ่งนี้ท่านเจ้าคุณก็ไม่อยู่อีกนะ ก็เลยต้องมาเทศวันนี้ ด้วยความรู้สึกว่าเพราะโยมพ่ออุบลนั้นเป็นศิษย์วัดตากฟ้า เลยต้องจำใจมาเทศนะไอ้จำใจเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อยากมานะอยากมา แต่ว่าพระท่านต้องมีหน้าที่เทศเลยขอแซงคิวท่านบอกท่านวันนี้ขอแซงคิวนิดหนึ่งไม่ใช่หน้าที่อาตมานะพระท่านก็บอกอนุโมทนาด้วยนะที่หลวงพ่อลงมาเทศ ก็เลยต้องลงมาเทศวันนี้แต่ได้ทราบข่าวจากท่านพระครูผู้ดูแลงานศพว่าทุกค่ำคืนนั้น โยมก็จะมากันเป็นจำนวนมาก ในการที่มีคนมาเป็นจำนวนมากนั้นท่านทั้งหลายสรุปได้สี่ห้าประการเพราะคุณพ่ออุบลนั้น สร้างเพื่อนไว้เป็นกัลยาณมิตร เพราะคุณพ่ออุบลสร้างหลัก ชีวิตไว้เป็นหลักประกัน เพราะคุณพ่ออุบลสร้างฐานการศึกษาไว้เป็นทุน เพราะคุณพ่ออุบลสร้างบุญกุศลไว้เป็นเสบียง เพราะคุณพ่ออุบลสร้างชื่อเสียงไว้เป็นอนุสาวรีย์ เพราะคุณพ่ออุบลสร้างความดีไว้เป็นอุดมมงคลชีวิตทั้งห้าหกประการนี้จึงเป็นเครื่องชี้ชัดได้ว่าท่านสาธุชน แม้จะไม่รู้จักพ่ออุบลแต่รู้จักแม่รัตดาบ้างรู้จักลูกชายลูกสาวทั้งห้าคนบ้างจึงต้องมาฉะนั้นในการมานี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าสร้างเพื่อนไว้เป็นกัลยาณมิตรคนเราทุกคนเนี่ยเมื่อมีเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรแล้ว แม้กระทั่งยุคนี้เป็นยุคโควิดคนก็จะมาไม่ค่อยได้มากแต่โยมก็ยังมาเพราะความรักในพ่ออุบลเพราะความรักและนับถือในแม่รัตดาเพราะความเป็นกัลยาณมิตรต่อลูกๆทั้งห้าคนฉะนั้นชีวิตของคนต้องสร้างกัลยาณมิตรอย่าอยู่คนเดียว ประการที่สองชีวิตคนนั้นต้องมีหลักประกัน หลักประกันชีวิตของคนเรานั้นต้องสร้างความดีความดีคืออะไร คุณพ่ออุบลจากเด็กจบป สี่ ด้วยความวิริยะอุตสาหะหลักประกันของคุณพ่อในฐานะที่เป็นสามีของคุณแม่ ในฐานะที่เป็นบิดาของลูกทำอย่างไรเมื่อแต่งงานแล้วลูกจะมีชีวิตที่เป็นดีและอยู่ดีได้จึงทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างพระพุทธเจ้าเรียกว่าอุทาน คือความขยัน เมื่อคุณพ่อมีความขยันอย่างนี้จึงสร้างวิถีชีวิตของลูกได้เป็นอย่างดี ประการที่สามคุณพ่อสร้างฐานการศึกษาไว้เป็นทุน คุณพ่อจบเพียงแค่ชั้นป สี่ แต่สามารถส่งลูกให้มีความรู้มีความสามารถจนได้รับตำแหน่งอาชีพข้าราชการเพราะอะไรเพราะคุณพ่อเห็นว่าการศึกษานั้นเป็นการสร้างคนให้มีชีวิตที่เป็นดีและอยู่ดีได้จึงเสียสละทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกๆนั้นได้มีการศึกษาตรงนี้แหละจึงทำให้ชีวิตของคุณพ่อมีความดีงามในขณะที่มีชีวิตอยู่เมื่อลาจากโลกนี้ไปแล้วก็ยังได้รับความดีงามคือได้รับพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษประการที่ห้าคุณพ่อสร้างบุญกุศลไว้เป็นเสบียง เมื่อมีลมหายใจเข้าออกคุณพ่อไม่ประมาทในชีวิตเรื่องความเป็นอยู่ท่านทั้งหลาย คนถ้ามีปัญญาเนี่ยทุกคนโยม อาตมาฝากไว้ทุกคนว่าถ้าเราเชื่อเรื่องเกิดเรื่องแก่เรื่องเจ็บเรื่องตายยังมีอยู่ในโลกนี้จงทำความดีไว้แต่ถ้าไม่เชื่อเรื่องเกิดเรื่องแก่เรื่องเจ็บเรื่องตายที่ว่ามันจะมีในโลกหน้าไหมก็ปล่อยไปตามยถากรรมไม่ต้องทำอะไรกันมากเราก็ไปดูกรรม การดูกรรมเนี่ยดูที่ไหนโยม เราอย่าไปดูตัวเองเพราะเรายังไม่ตาย เราดูกรรมเนี่ยดูไหนดูคนอื่น ดูคนอื่นดูตรงไหน ดูคนที่เขาตกทุกข์คนที่เขาลำบากคนที่เขาจะต้องรับกรรมต่างๆนั่นดูกรรมคนอื่นว่าเขามีกรรมอย่างนั้นพระพุทธเจ้าเรียกว่ากรรมทายาโทกรรมพันธุกรรมปฏิสรโนคนเรามีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ถามว่าทำไมคนเกิดเรามาคนเราเกิดมาจึงไม่เหมือนกันโยมนั่งในศาลาเป็นร้อยคนบางคนก็ช่างรูปหล่อเหลือเกิน บางคนก็สวยเหลือเกินบางคนขี้เหร่ ก็มีมากมายเพราะอะไรเราต้องคิดว่ากรรมคือการกระทำที่มันต่างกันถ้าเราเข้าใจเรื่องกรรมแล้วเราจะได้ทำความดี เหมือนกับลูกๆของคุณโยมพ่ออุบลเนี่ย ตอนนี้ลูกกำลังสร้างกรรมดีให้กับคุณพ่อ ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณพ่อและตัวเองมีความสุขอย่างนี้ชื่อว่าเป็นการสร้างกรรมดีเพราะกรรมดีที่ทำนั้นทุกคนมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าสิ่งที่ทำให้กับคนที่ไปสู่ปรโลกนั้นก็คือบุญกุศลเท่านั้นไม่มีสิ่งอื่นได้ นอกจากบุญกุศลเท่านั้น เพราะฉะนั้นบุญที่ท่านทั้งหลายทำไว้ให้นั้นก็จะนำไปสู่ดวงวิญญาณของคุณโยมพ่อ ประการที่ห้าคุณพ่อสร้างชื่อเสียงไว้เป็นอนุสาวรีย์อนุสาวรีย์คือความดีความดีในฐานะที่เป็นพ่อที่ดูแลแม่เป็นพ่อที่ดูแลลูกๆและ ความดีนั้นประทับอยู่ณตอนนี้ก็คือความดีที่ลูกๆทุกคนได้ทำแล้วได้สร้างชื่อเสียงวงตระกูลของอุโป อย่างสมศักดิ์ศรีสมเกียรติในการศักดิ์ศรีและสมเกียรตินั้นจึงทำให้คุณพ่อได้รับพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษในวันนี้ในวันพรุ่งนี้ที่จะถึง และประการสุดท้ายสร้างความดีไว้เป็นอุดมมงคลชีวิตท่านทั้งหลาย ความดีเท่านั้นที่จะนำวิถีชีวิตของเรานั้นให้มีความสุขให้มีความเจริญความชั่วไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าพระสงฆ์พระเจ้าไม่ว่าใครต่อใครถ้าทำความชั่วแล้วไม่เป็นที่สรรเสริญของใครทั้งสิ้นแต่ความดีถ้าใครทำจะเป็นคนจนจะเป็นเศรษฐีจะเป็นผู้ดีจะเป็นกษัตริย์ก็มีแต่คนยกย่องและนับถือฉะนั้นวิถีชีวิตของมนุษย์ต้องสร้างความดีไว้ ความดีสร้างทางไหน ความดีสร้างทางกายความดีสร้างทางวาจาความดีสร้างทางใจ เหมือนอาตมาได้ยกภาษิตเบื้องต้นว่ากายเยนะสังวโรสาธุเป็นต้นซึ่งแปลความว่าการสำรวมกายก็ดีการสำรวมวาจาก็ดีการสำรวมใจก็ดีเมื่อสำรวมแล้วดีทุกอย่างเหมือนญาติโยมฟังอาตมาเทศเนี่ยจะด้วยความเกรงใจว่าเจ้าวาดมาเทศหรือไม่ก็ตามแต่โยมฟังเทศอย่างเงียบสงบและอย่างนี้ถือว่าเราทำความดีชั่วช้างสะบัดหูหมูแลบลิ้นก็เป็นมงคลสำหรับชีวิตตัวเราเองด้วยและเป็นมงคลเป็นการบูชาพระคุณของคุณพ่ออุบลอุ่มโพอีกด้วยอาตมาภาพจึงขออนุโมทนาในความดีของท่านทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญณวันนี้ซึ่งเป็นค่ำคืนสุดท้ายและในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษอย่างสมเกียรติสืบต่อไป อิมินากตปุญเญนะด้วยอานุภาพ ที่คุณโยมพ่ออุบลอุ่มโพได้บำเพ็ญไว้ในครั้งที่มีชีวิตและบุญกุศลที่คุณโยมแม่รัตดาอุ่มโพพร้อมด้วยบุตรธิดาเขยสะใภ้ญาติมิตรวิสาสิกชน ได้ตั้งกัลยาณจิตบำเพ็ญอุทิศส่วนกุศลให้แล้วนี้เดชะบุญกุศลส่วนนี้ ขอจงอุดหนุนค้ำจุนดวงวิญญาณของโยมพ่ออุบลอุ่มโพจงไปสู่สุคติสัมปรายภพตามเจตนาปรารภของคณะท่านเจ้าภาพจงทุกประการเดชะคุณงามความดีบารมีของคุณโยมพ่ออุบลอุ่มโพ ขอจงอภิบาลประทานพรให้ภรรยาบุตรธิดาญาติมิตรวิสาสิกชนและท่านสาธุชนผู้มาร่วมบำเพ็ญกุศลณวันนี้ขอท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขขอท่านทั้งหลายจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตด้วยกันทุกทุกท่านเทอญเทศนาวสาเน ในที่สุดแห่งพระสัทธรรมเทศนาอาตมาขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้